ก่อนจะไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตาม Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะคะ อยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์การอยากมาพูดคุยคอมเมนต์สามารถทำได้เลยที่ด้านล่างของใต้คลิปนี้นะคะสำหรับใครที่คอมเมนต์แล้วนะคะ นอกจากแชร์ประสบการณ์แล้วเนี่ยยังเป็นการเปิดการมองเห็นให้คนอื่นๆเนี่ยได้มาเห็นคลิปนี้กันมากขึ้นแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันมากยิ่งขึ้นฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง 1 นาทีรีวิวเฟอร์เราจะมาเจาะลึกเรื่องเฟอร์นิเจอร์ภายใน 1 นาทีกันนะคะ วันนี้มะนาวจะพามาดูโต๊ะอาหารที่ใช้งานง่ายที่สุดและทนที่สุด นั่นก็คือน้องโฮย่ารุ่นนี้ค่ะ น้องโฮย่ารุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นตำนานมากๆเพราะลูกค้าชอบมากๆจริงๆ แต่เรามีสีใหม่ล่าสุดมาอัปเดตให้นั่นก็คือสีตัวนี้โฮย่าตัวนี้มีดียังไงนะคะ อย่างแรกคือตัวนี้ทำจากไม้จริง ใช้งานง่ายมากเพราะว่าลูกค้าวางแก้วน้ำได้ วางขวดน้ำวางแกงได้ไม่พองไม่บวม อย่างที่ 2 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าโต๊ะขอบมนพิเศษแบบนี้ คือใส่ใจรายละเอียดมาก ถามว่าขอบมนดียังไงเวลาเรานั่งแล้วเอาแขนเท้าเนี่ยมันจะไม่มีรอยนะคะ จะไม่เกิดรอยกดกระแทกแบบนี้ อย่างที่ 2 ก็คือในเรื่องของฮวงจุ้ยตรงตามหลักฮวงจุ้ยแน่นอน อย่างที่ 3 บ้านไหนมีเด็กคือ save ศีรษะน้องๆแน่นอน ชนปุ๊บหัวไม่เจาะนะคะ และอย่างสุดท้ายที่มะนาวชอบมาก คือตัวเก้าอี้ ตัวนี้ลูกค้าจะสังเกตได้เลยว่ามะนาวสามารถลุกนั่งได้ง่าย แล้วหมุนได้รอบทิศทางแบบนี้ง่ายยังไงขออนุญาตลุกให้ดู ลุกได้เลยแบบนี้หรือว่าจะลงไปนั่งก็แค่นั่งแค่นี้ ก็สามารถเข้าออกได้ และคนที่มีน้ำหนักเยอะช่วงล่างใหญ่สะโพกใหญ่เอวใหญ่ ตัวนี้นั่งได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวฟิตตรงนี้เลย สบายพุงสุดๆนะคะ ตัวนี้ไซส์4ที่นั่งนะคะ หน้าโต๊ะสั่งทำพิเศษ1เมตร35 ราคาอยู่ที่ 10,000 กับ 900 บาทค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ไซส์6ที่นั่งมะนาวก็มีเหมือนกันนะคะ จัดโปรโมชั่นจากราคาอยู่ที่ 19,900 เหลืออยู่ที่ 14,900 และที่สำคัญมี 2 สีให้เลือกด้วย อันนี้สีเข้มนะคะ สนใจสีไหนก็สามารถมาดูสีจริงได้ที่ร้านคลอง9เฟอร์นิเจอร์ของเรา แล้วเจอกันค่ะ